รักของนางโกกิลากับพระอานนท์ มีนางทาสีชื่อโกกิลา วันหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าว พระอานนท์ได้เดินมาที่บ่อน้ำ และเห็นนางโกกิลากำลังตักน้ำอยู่ พระอานนท์จึงขอบิณฑบาตน้ำจากนาง เมื่อนางเห็นพระอานนท์นางก็รู้สึกรักขึ้นมาทันที ตอนแรกนางก็ไม่กล้าตักน้ำให้ เพราะเห็นว่าตนเองมีวงตระกูลที่ต่ำ นางพยายามที่จะยกเหตุผลต่างๆขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ยอมตักน้ำใส่บาตรของพระอานนท์ หลังจากนั้นพระอานนท์ก็เดินกลับวัดเชตวัน นางโกกิลาก็เดินตามตลอดทางกลับวัด และบอกกับพระอานนท์ว่า นางจะไม่กลับ นางรักพระอานนท์ นางไม่เคยพบใครที่ดีเท่ากับพระอานนท์เลย พระอานนท์ได้กล่าวสอนนางโกกิลาว่า ความรักเป็นเรื่องร้ายไม่ใช่เรื่องดี พระศาสดาตรัสว่า ความรักเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์โศกและทรมานใจ แต่นางโกกิลาก็ไม่เชื่อว่าความรักทำให้เกิดความทุกข์ตามที่พระอานนท์ว่า พระอานนท์ได้ยกคำพูดเพื่อสอนนางโกกิลา เช่นว่า ความรักก็เหมือนการจับไฟ ทางที่จะไม่ให้มือพองเพราะไฟเผา มีอยู่ทางเดียว คืออย่าจับไฟ อย่าเล่นกับไฟ ทางที่จะปลอดภัยจากรักก็ฉันนั้น มีอยู่ทางเดียว คืออย่ารัก จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมา แล้วถามนางโกกิลาว่า นางรักอะไรในพระอานนท์ นางโกกิลาตอบว่า รักในตาของพระอานนท์ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ในตานั้นประกอบขึ้นด้วยเส้นประสาทและเนื้ออ่อน ต้องหมั่นเช็ดสิ่งสกปรกในดวงตาอยู่เสมอ และยังมีขี้ตาไหลออกมาจากในตา ครั้นแก่ก็จากฝ้าฟาง ขุ่นมัว ไม่แจ่มใส อย่างนี้ยังจะรักในตาของพระอานนท์อยู่หรือ นางโกกิลาจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นนางรักหูของพระอานนท์ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า หูนั้นประกอบด้วยเส้นเอ็นและเนื้อ ภายในช่องหูมีของโสโครกเป็นอันมาก มีกลิ่นเหม็น ต้องแคะไคอยู่เสมอ ครั้นชราลงก็หนวก จะฟังเสียงอะไรก็ไม่ถนัด หรืออาจไม่ได้ยินเลย ดังนั้นแล้วยังจะรักอยู่หรือ นางโกกิลายังไม่ยอมรับความจริง จึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นนางรักจมูกของพระอานนท์ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า จมูกนั้นประกอบขึ้นด้วยกระดูกอ่อนที่มีโพรง ภายในมีน้ำมูกและเส้นขนกับของโสโครก มีกลิ่นเหม็น เป็นก้อนๆ อย่างนี้ยังจะรักอยู่อีกหรือ คำตอบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถทำให้ความรักของนางโกกิลาที่มีต่อพระอานนท์หายไปได้ หลังจากนั้นนางก็ขอตัวกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นนางโกกิลาคิดได้ว่าถ้าอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระอานนท์จะต้องบวชเป็นภิกษุณี ดังนั้นนางจึงขอลาท่านเศรษฐีผู้เป็นนายไปบวช ระหว่างที่บวชนางก็ไม่สามารถเลิกรักพระอานนท์ได้ จิตใจของนางมีแต่ความกระวนกระวาย นางจึงขอลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอานนท์ไปเมืองโกสัมพี เพราะคิดว่าการอยู่ห่างอาจจะเป็นยารักษาโรครักได้ นางจากพระอานนท์ได้สามเดือน หลังจากนั้นได้ยินข่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอานนท์จะแสดงธรรมที่เมืองโกสัมพี นางก็คิดว่าจะตัดใจจากพระอานนท์ได้แล้ว แต่เปล่าเลย นางยังตัดใจจากพระอานนท์ไม่ได้ ใจนางเริ่มสับสนและรำพึงกับตัวเองว่า ความรักเป็นความเรียกร้องของหัวใจ มนุษย์เราทำอะไรลงไป เพราะเหตุเพียงสองอย่างเท่านั้น คือเพราะหน้าที่อย่างหนึ่ง และเพราะความเรียกร้องของหัวใจอีกอย่างหนึ่ง ประการแรก แม้นทำสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง มนุษย์ก็ไม่ค่อยจะเดือดร้อนเท่าใดนัก เพราะคนส่วนมาก หาได้รักหน้าที่เท่ากับความสุขส่วนตัว แต่สิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ถ้าไม่สำเร็จ หรือไม่สามารถสนองได้ หัวใจจะร่ำร้องอยู่ตลอดเวลา มันจะทรมานไปจนจะหมดฤทธิ์ของมัน หรือมนุษย์ผู้นั้นจากไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมในวันรุ่งขึ้นว่า ไม่ควรปล่อยตนให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความรัก เพราะการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเป็นเรื่องทรมาน และเรื่องที่จะบังคับไม่ให้พลัดพราก ก็เป็นสิ่งสุดวิสัย ทุกคนจะต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันหนึ่ง นางโกกิลาแกล้งไม่สบาย แล้วไปบอกเพื่อนที่เป็นภิกษุณีเหมือนกันว่า อยากจะฟังธรรมของพระอานนท์ ขอให้ไปตามพระอานนท์มาให้ เมื่อพระอานนท์มาถึง ก็รู้ว่านางแกล้งไม่สบาย จึงได้เตือนสตินาง โดยยกข้อธรรมะมา ดังเช่น ธรรมดาว่าไม้จันนั้น แม้นจะแห้งก็ไม่ทิ้งกลิ่น อัศวินก้าวลงสู่สงคราม ก็ไม่ทิ้งลีลา อ้อยแม้นเข้าสู่หีบยนต์แล้วก็ไม่ทิ้งรสหวาน บัณฑิต แม้นประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม พระศาสดาทรงย้ำว่า พึงสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาธรรม พระศาสดาตรัสว่า บุคคลอาจอาศัยตัณหาละตัณหาได้ อาจอาศัยมานะละมานะได้ อาจอาศัยอาหารละอาหารได้ แต่เมถุนธรรมนั้น พระผู้มีพระภาคทรงสอนให้ชักสะพานเสีย คืออย่าทอดสะพานเข้าไป เพราะอาศัยละไม่ได้ นางโกกิลาได้ฟังก็ร้องไห้และเริ่มเข้าใจ จนสามารถประหารกิเลสทั้งปวงได้สำเร็จ จนได้มรรคผลชั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์